แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ EU สกุลเงิน EU นั้นตลาดมีแรงเทขายเข้ามาในตลาด ดังนั้นวันนี้เราจะหาจังหวะ sell ในการ sell ของเรานั้นเราจะหาเข้าจังหวะ sell ที่โซนแนวต้าน swing high ด้านบน โซนแนวต้านแรกนั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา 1.07971 โซนแนวต้านที่ 2 นั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา 1.08134 โซนแนวต้านที่ 3 นั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา 1.08365 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 1 ขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 2 หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 3โซนแนวต้านทั้ง 3 แนวนั้นเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน PA Sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน PA Sell ที่โซนแนวต้าน เราจะ sell กลับลงมา และมาเก็บ TP ที่โซนราคา 1.06960 แล้ววาง Stop Loss นั้นไว้ที่ราคา 1.08659 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ EU ตามโซนแนวต้านทั้ง 3 แนว